สวัสดีครับ คุณหลิวนะครับ จาก Mooliw Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับมีเรื่องมาอัปเดตนะครับ อ่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญนิดนึงนะครับ ก็คือ อ่ารางวัลโบนัสของหลายๆคนนะครับ หายไปนะครับ ภารกิจนะครับ ภารกิจโบนัสของหลายๆคนนะครับ หายไปแล้วนะครับ ส่วนอีกบางคนนะครับ ยังมีอยู่นะครับ ก็ค่อนข้างจะงงนิดนึงนะครับ ตอนแรกผมก็สงสัยนะครับ แต่ว่า อ่าเท่าที่ศึกษาดูนะครับ รายละเอียดทั้งหมดนะครับ ก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังในวันนี้นะครับผม
One, two, three, come on!
โอเคนะครับ อ่า ก่อนอื่นเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ คนที่เชิญเพื่อนนะครับทำภารกิจในช่วงระยะเวลา ห้าถึงสิบสอง สิงหาที่ผ่านมานะครับ ที่มีการเชิญเพื่อนได้รับรางวัลนะครับ ไปแล้วนะครับ อ่า ในวันนี้นะครับ วันที่ สิบสอง สิงหาตอนเวลา เก้านาฬิกานะครับ มีการ อ่า รีภารกิจนะครับ ก็คือภารกิจทั้งหมดจะหายไปเลยนะครับ ไม่มีภารกิจ ที่เพิ่มเงินพิเศษให้นะครับ และก็จะเหลือไว้แค่อ่าเนี่ยรับสูงสุด เจ็ดสิบ บาท แปดสิบ บาทในการเชิญเพื่อนนะครับ นะ อันนี้คือผู้ที่เป็นเหมือนว่า อ่า ไอ ดี ผู้เชิญเก่านะครับ ผู้เชิญที่ ใช้งาน มาแล้วนะครับ เขาก็จะพักระยะเวลาของเรานะครับ ไป ประมาณ สิบสี่ วันนะครับ ถึงจะมีภารกิจกลับเข้ามานะครับ อ่า แต่ ใครที่ยังมีอยู่นะครับ เงื่อนไขอะไรที่ทำให้คนคนนั้นยังมีภารกิจอยู่นะครับ ภารกิจที่เป็น ได้รับ สี่ร้อย หนึ่งพันหกร้อย หกพัน แล้วก็เป็นเชิญเพื่อน ห้า คนข้างบน บวก สองพัน บวก หนึ่งพัน ก็แล้วแต่คนอย่างนั้นนะครับ อ่า เงื่อนไขของเขาก็คือต้องเป็น ผู้ที่สมัครใหม่นะครับ ต้องเป็น ไอ ดี ใหม่ แล้วก็เป็นเครื่องนะครับ เครื่องใหม่ นะครับ ที่สมัครในช่วง อ่า หลังวันที่ ห้า เป็นต้นมานะครับ อ่า พวกนั้นจะยังมีภารกิจอยู่นะครับ ในกรณีนี้ขอ พูดไว้เลยนะครับ ขอพูดไปเลยว่ารวมถึงเครื่องที่รีเซ็ตค่ามานะครับ ก็ยังจะมีภารกิจอยู่นะครับ ยังมีภารกิจ อ่า เท่าที่ดูนะครับ จะอยู่จนถึงวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนะครับ อ่า ก็คือจะแบ่งเป็นสองเซตนะครับ เซตที่เคยทำภารกิจไปแล้ว ก็ ถูก บล็อกถูกหยุดไปนะครับ ประมาณ สิบสี่ วันนะครับ ส่วนผู้ที่เป็น ไอ ดี ใหม่บนเครื่องที่สมัครใหม่นะครับ ก็จะยังมีภารกิจอยู่นะครับ แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ผมได้ลองเอานะครับ ไอ ดี ที่ สมัครบนเครื่องใหม่ มาลองล็อกอินในเครื่องที่ หมดสิทธิ์ไปแล้วนะครับ ผลปรากฏว่านะครับ โบนัสจะไม่ตามมานะครับ เหมือนว่าเขาล็อก ไอ พี เครื่องนะครับอ่าผมเอา ไอ ดี ที่อ่าเปิดอยู่อีกเครื่องนึงอ่ะนะครับ มีโบนัสให้นะครับ แต่พอ เอามาใส่ที่ในเครื่องที่เป็นเครื่องหลักนะครับ ที่เป็นเครื่องที่เคยเชิญไปแล้วเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าภารกิจนั้นหายไปหมดเลยนะครับ จะเหลืออยู่เป็นอย่างเงี้ย เท่าที่เห็นนะครับ ไม่มีอะไรเลยเนี่ยครับ อ่ามี กล่องให้ใส่รหัสเชิญนะครับ แต่ว่าก็ขึ้นฉ้อโกงเหมือนเดิมนะครับ ใส่ไม่ได้นะครับ ลองแล้วนะครับ อ่ะก็ ผลก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะครับ หรือว่ามีข้อมูลเนื้อหาอะไรยังไง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ